พาดหัวข่าววันนี้ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 23 เมษายน 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้นะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 23 เมษายน 2563 เลขที่ออก 23074 23074 เลข 4 ตัวที่ออก 3074 3074 เลข 3 ตัวที่ออก 074 074 เลข 2 ตัวบนที่ออก 74 74 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 13 13 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยย้อนหลังประจำงวดวันที่ 22 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 0239 เลข 3 ตัว 239 เลข 2 ตัวบน 39 เลข 2 ตัวล่าง 67 วันที่ 21 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 1960 เลข 3 ตัว 960 เลข 2 ตัวบน 60 เลข 2 ตัวล่าง 24 วันที่ 20 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 6252 เลข 3 ตัว 252 เลข 2 ตัวบน 52 เลข 2 ตัวล่าง 85 วันที่ 19 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 4731 เลข 3 ตัว 731 เลข 2 ตัวบน 31 เลข 2 ตัวล่าง 21 ครับ